สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพาทุกคนมารู้จักกับ ต้นกระเวกหรือว่าดอกกระเวกเนาะ กระเวกอยู่ในตระกูลของกระดังงา ชื่อก็เรียกแตกต่างกันออกไปเนาะ จริงๆ ถ้าไม่ไม่สังเกตก็คิดว่าเป็นกระดังงา แต่จริงๆไม่ใช่ เขาเป็น กระเวก ถ้ากระดังงาดอกก็จะใหญ่กว่าจะหนากว่า ถ้าทางเหนือเขาเรียกว่าสะบันงาเครือ ถ้าทางแถวบ้านพรเนาะ ทางภาคใต้เราจะเรียกว่า กระดังงาเถา หรือกระดังงาย่าน แล้วแต่ทาง ที่ไหนจะเรียกเนาะ เรียกแตกต่างกันออกไป แต่ถ้าทางภาคกลางก็จะเรียกว่ากระเวก ที่เขาบอกว่าหอมยังกับกระเวกก็คือนี่แหละค่ะ ถิ่นที่อยู่ดั้งเดิมของกระเวก ฐานข้อมูลมี ระบุว่ามาจากทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย แถบในศรีลังกาและถูกนำเข้ามาในประเทศไทยโดยการนำเมล็ดเข้ามาปลูก ผ่านทางพ่อค้าชาวจีนในสมัยอยุธยา ส่วนอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งก็ระบุว่ากระเวก มีถิ่นดั้งเดิมอยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วโดยขึ้นในป่า ป่าชื้นทางภาคกลางและภาคใต้ของไทย เพราะว่าทางทางบ้านพรเนี่ยเยอะมาก ป่าที่เป็นป่าป่าโปร่งอ่ะจะเห็นว่า ดอกกระเวกเนี่ยเยอะมาก เมื่อก่อนที่ของพรเนี่ย มีแต่กระเวกหอม ถ้าในช่วงที่เขามีดอกเยอะๆเนาะ หอมมากๆเลยแหละ โดยนับเป็นพันไม้ดั้งเดิมในไทยจึงได้ชื่อว่า กระดังงาสยาม แต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้สามารถพบกระเวกได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย โดยสามารถพบได้ตามป่าธรรมชาติประเภทป่าดิบ ป่าเบญจพรรณต่างๆ รวมถึง การเอามาปลูกตามบ้านเรือนและอาคารสถานที่ต่างๆอีกด้วย ประโยชน์และสรรพคุณของกระเวก ช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายหลังจากการคลอดบุตรโดยการใช้รากเนาะ ใช้รักษาโรคมาลาเรียนี่ก็ใช้ราก ใช้ขับปัสสาวะ ใช้ดอก ใช้รักษาอหิวาตกโรคนี่ก็ใช้ราก ใช้รากเหมือนกับลำต้น ใช้เป็นยาถ่ายพยาธิ ช่วยป้องกันการตั้งครรภ์หรือใช้เป็นยาคุมกำเนิด ใช้ราก ช่วยบำรุงร่างกาย ใช้ดอก บำรุงโลหิตก็ใช้ดอก รักษาอาการวิงเวียนศีรษะ อันนี้ก็ใช้ดอก แก้อาการท้องเสียก็ใช้ดอก รักษาโรคนิ่วในถุงน้ำดีก็ใช้ดอกเหมือนกัน รักษาวัณโรคนี่ใช้ใช้ลูกหรือใช้ผลนั่นแหละ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีการนำการเวกมาใช้ประโยชน์ มากมาย มีการนำการเวกมาปลูกเป็นไม้เลื้อยขึ้นตาม ซุ้มประตู ซุ้มระเบียง ซุ้มเก้าอี้สนาม หรือซุ้มทางเท้า เนื่องจากการเวกมีดอกที่มีกลิ่นหอมและเป็นไม้เถาเลื้อยเนื้อแข็ง ที่ทนทานมีอายุยืนยานยืนนานออกดอกตลอดปี ขึ้นได้ทั่วไปชอบกลางแจ้งแดดจัดๆแดดแรงๆเลื้อยคลุมซุ้มหลังคาต่างๆได้ดี ส่วนของดอกมีการนำมาใช้สกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยเพื่อใช้ทำน้ำหอม ใช้เป็นยานวดใช้เป็นครีมนวดรวมถึงใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางต่างๆยังมีการนำดอกมาห่อรวมกันในใบสูดดมเพื่อช่วยในการผ่อนคลายได้อีกด้วย ที่ เราเอามาใส่เป็นถุงๆอ่ะ บางคนก็ใช้กระดังงาบางคนก็ใช้เป็น กุหลาบแล้วแต่เนาะ แล้วแต่ เขามีตัวไหน รูปแบบและวิธีการใช้ใช้บำรุงโลหิตบำรุงร่างกายขับปัสสาวะแก้ท้องเสียโดยนำดอกกระเวกมาต้มกับน้ำดื่ม ใช้แก้อาการวิงเวียนศีรษะโดยการนำดอกมาสกัดเป็นน้ำหอมน้ำมันหอมระเหยใช้สูดดมหรือนำมา ดอกสดมาห่อด้วย ใบ เป็นรูปกรวยจากนั้นนำไปจ่อเข้าจมูกแล้วสูดดม ใช้ขับปัสสาวะรักษาโรคอหิวาตกโรคใช้ถ่ายพยาธิฟื้นฟูหลังคลอด ลักษณะโดยทั่วไปของการเวกจัดเป็นไม้เถาเนื้อแข็ง อยู่ในวงน้อยหน่ามีลำต้นเลื้อยยาวได้ถึงสิบห้าเมตรมีเส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นโตได้ถึงสิบห้าเซนเปลือกลำต้นแตกเป็นริ้วมีช่องอากาศสีน้ำตาลดำ กิ่งอ่อนมีขนสั้นนุ่ม สีน้ำตาลแดงขึ้นปกคลุมส่วนกิ่งแก่เกลี้ยงมีหนามแข็งที่เกิดจากเนื้อไม้ออกมาเป็นคู่ กระเวกเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับข้างบนกิ่งใบมีขนาดใหญ่กว้าง ห้าถึงสิบ เซนยาว สิบห้าถึงสิบแปด เซน ใบมีลักษณะรูปขอบขนานแกมรูปไข่กลับ โคนใบแหลมเล็กน้อยส่วนปลายใบแหลมของใบ เรียบเนื้อใบหนาส่วนบนใบเกลี้ยงเป็นมันด้านล่างมีขนสีน้ำตาลแดงขึ้นปกคลุม และมีก้านใบสีเขียว เป็นรูปทรงกระบอกดอกกระเวกออกเป็นดอกเดี่ยวหรือออกเป็นกลุ่ม สองถึงห้า ดอก บริเวณซอกใบ ก้านดอกมีสีเขียว ทรงกระบอกมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดสอง เซน ยาวประมาณสักอ่าสองเซน มีขนสั้นนุ่มสีสนิมใบประดับเป็นรูปสามเหลี่ยมกว้างและยาว สอง มิลลิเมตร ปลายแหลม ด้านบนเกลี้ยง ด้านล่างมีขนคล้ายสีน้ำตาลแดง กลีบเลี้ยงมีสีเขียว รูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ปลายแหลมกว้างและยาว เจ็ด เซน ขอบเกลี้ยง ด้านล่างจะมี ตรงกลางกลีบตามร่องความยาวหนึ่งร่อง ส่วนดอกเมื่อดอกยังอ่อนมีสีเขียว เมื่อบานเต็มที่ก็จะเป็นสีเหลือง บริเวณรอยคอมีสีแดงอมชมพู และบริเวณคลีมกลีบดอกจะมีขนสั้นนุ่มสีเหลืองอ่อน กลีบดอกชั้นนอกรูปใบหอกกว้าง สี่ถึงห้าจุดห้า เซน ยาวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดเจ็ด เซน ปลายมนสีร่องด้านล่างบริเวณกลางกลีบหนึ่งร่อง ส่วนกลีบชั้นในรูปใบหอก กว้าง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ยาว สี่ถึงห้า เซน ปลายมน ด้านล่างมีร่องตามยาวต่อเนื่องจากโคนกลีบ ประมาณ ห้า มิลลิเมตร แล้วค่อยๆยับตัวแบนราบ ดอกการะเวกมีกลิ่นหอมมาก